คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่ในบริเวณตำบลแม่สอยอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งพื้นที่ด้านหลังผมเป็นพื้นที่ที่เครื่องบินโจมตีเบา เอ ที ซิก Wolverine ของกองบินสี่สิบเอ็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้เกิดอุบัติเหตุตกลงในบริเวณด้านหลังของผมซึ่งตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ยังคงระดมให้การช่วยเหลือรวมทั้งในช่วงที่ผ่านมาก็ได้มีการนำได้มีการกั้นพื้นที่เพื่อที่จะไม่ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่แล้วนะครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับและเจ้าหน้าที่ทหารอากาศกำลังระดมกำลังเข้าไปยังพื้นที่เกิดเหตุหลังจากช่วงเช้าของวันนี้เมื่อเวลาประมาณ สิบนาฬิกายี่สิบนาทีที่ผ่านมานะครับเกิดเหตุเครื่องบินโจมตีเบา เอ ที ซิก Wolverine สังกัดฝูงบินสี่หนึ่งหนึ่งกองบินสี่สิบเอ็ดจังหวัดเชียงใหม่เกิดเหตุขัดข้องและได้ตกลงในบริเวณพื้นที่ตำบลแม่สอยอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ โดยเหตุการณ์ในครั้งนี้ส่งผลให้นักบินทั้งสองท่านเสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่ทันทีหลังจากที่เกิดเหตุนะครับขณะที่กำลังฝึกซ้อมในภารกิจการบิน Combat Search and Rescue ด้านชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ระบุว่าในช่วงเกิดเหตุตนได้ยินเสียงดังคล้ายกับระเบิดหนึ่งครั้งนะครับก่อนจะได้ยินอีกหนึ่งครั้งพร้อมกับเห็นควันออกมาในบริเวณเครื่องบินซึ่งต่อมาเห็นเครื่องบินบินวนในพื้นที่ตำบลแม่สอยก่อนจะล่อนลงและตกลงในพื้นที่เกิดเหตุครับ
ออกมาก่อน แต่เสียงระเบิดนี่มีสองสองรอบนะ
สองรอบรอบแรกคือระเบิดตรงไหน
รอบรอบแรกนี่ไม่ทันได้ยินค่ะเพราะว่าขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ แต่รอบสองนี่เห็นเห็นควันออกมาแล้วก็จอดมอเตอร์ไซค์ดู
อ๋อ ครับ
ควันดำออกมาแล้วก็มีอีกรอบหนึ่งเสียงระเบิด
แสดงว่าคุณพี่กำลังบอกว่ามีควันก่อนที่จะตก
ใช่ใช่ เห็น
น้องเบานิดนึงเขาเหลละ
ตกตอนตกเนี่ย มีคนเห็นนะพี่ชายเห็นแต่ว่านี่เป็นช่วงขี่มอเตอร์ไซค์มาพอดี
อื
เบา
ม
พี่ชายบอกว่าเห็นไหมเครื่องบินตกเราก็ตกใจว่าอะไรเนี่ย
นิดนึงครับเขาเหลแล้วครับ เดี๋ยวจะโดน
อืม
โดยสถานการณ์ล่าสุดเจ้าหน้าที่ทหารได้มีการกั้นพื้นที่เกิดเหตุไม่ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปยังพื้นที่ดังกล่าวเนื่องจากต้องทำการกู้สลักนิรภัยในที่นั่งดีดตัวของนักบินก่อนนะครับพร้อมกับดำเนินการในขั้นตอนต่อไปและตอนนี้ยังไม่มีรายงานถึงสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ครับ สำหรับเครื่องบิน เอ ที ซิก Wolverine นะครับเพิ่งได้มีการประจำการในกองบินสี่สิบเอ็ดเมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคมปีที่ผ่านมาจำนวนแปดลำซึ่งเป็นเครื่องบินโจมตีเบาแบบใบพัดที่มีเครื่องยนต์เทอร์โบพรอปนะครับทำให้มีต้นทุนต่อชั่วโมงการบินที่ต่ำเหมาะแก่การทำภารกิจหลากหลายรองรับทั้งการสนับสนุนทางอากาศโดยใกล้ชิดการลาดตระเวนติดอาวุธปราบปรามยาเสพติดตามแนวชายแดนและปัญหาภัยพิบัติไฟป่าและอุทกภัยครับ ครับและในขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่ที่ เกี่ยวข้องนะครับก็กำลังดำเนินการช่วยเหลือในพื้นที่ด้านหลังของผมอย่างเต็มความสามารถนะครับหากมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบในช่วงต่อไปครับ